สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับครูเก๋และครูมยุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนรู้สระในภาษาไทยกันนะคะ ภาษาสระต่อไปก็คือสระโอะนะคะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้เราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ
เราไปเรียนรู้นิทานกลอนสระโอะกันเลยนะคะ เจ้าโก๊ะยิ้มแฉ่ง โปะแป้งทาหน้า เห็นแต่ลูกตา ทาหน้าขาวโบ๊ะ โก๊ะวิ่งซุกซน ของหล่นแตกโพละ โอ๊ะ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  โก๊ะไม่ตั้งใจ โก๊ะอยากช่วยแม่ ขอแก้ตัวใหม่ โก๊ะถือถาดให้ ไปใส่บาตรกัน โอ๊ะโอ๊ะโก๊ะลื่น ล้มคลืนดังลั่น แกงโฮะหกพลัน มัสมั่นหกไป โอ๊ะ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  โก๊ะไม่ตั้งใจ ขอแก้ตัวใหม่ ขอไปช่วยปู่ ช่วยต่อเรือโป๊ะ โก๊ะตอกตะปู โดนนิ้วคุณปู่ อู้ฮูบวมใหญ่ โก๊ะมุดใต้โต๊ะ โก๊ะนั่งร้องไห้ เพราะเศร้าเสียใจ กลัวใครใครว่า คุณพ่อเรียกโก๊ะ มุดโต๊ะออกมา ไม่ดุไม่ว่า ออกมาหาพ่อ คราวหน้าคราวหลัง ระวังหน่อยหนอ โก๊ะกอดคุณพ่อ ขอโทษนะครับ เรามารู้จักสระโอะกันนะคะ สระโอะเป็นเสียงสั้น เกิดจากสระสองรูปผสมกัน ได้แก่ สระโอ อยู่ข้างหน้า และสระอะอยู่ข้างหลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง อ่านว่าสระโอ เรามาฝึกผสมคำสระโอะกันนะคะ โกะ กอโอ โกะ โจะ จอโอ โจะ โชะ ชอโอ โชะ โงะ งอโอ โงะ เราไปดูกันค่ะว่าสระโอะหายไปไหน สระโอะลดรูปเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระโอะก็จะหายไป เช่น มด มอโอ ดอ มด รบ รอโอบอ รบ นก นอโอกอนก
สืออ่านคล่องท่องเก่งขึ้นมานะคะ และเปิดเป็นหน้าที่ 20 นะคะ เรามาฝึกอ่านสระโอกันนะคะ สระโอประกอบด้วยสระโอ แล้วก็ตามด้วยสระอะนะคะ แล้วรวมกันอ่านว่าสระโอนะคะ เด็กๆดูในช่องสี่เหลี่ยมนะคะคำแรก โป๊ะปอโอโป๊ะลอลิงโลลอโอโล โป๊ะปอโอโปะไม่ตีโป๊ะ โต๊ะตอโอโตะไม่ตีโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปอปาปอโอโป๊ะ ปอโอโป๊ะลอลิงนะคะลอโอโลลอโอโล โป๊ะปอโอโปะไม่ตีโป๊ะ ปอโอโปะไม่ตีโป๊ะ โต๊ะตอโอ โตะไม่ตีโต๊ะ ตอโอโตะไม่ตีโต๊ะ ต่อไปนะคะชอช้างกับกอไก่อ่านว่าอย่างไรคะชอโอกอชก ชกอ่านว่าชอโอกอชก มดมอดอมดเห็นไหมคะอ่านว่ามอโอดอมด มดอ่านว่ามอโอดอมด ครก อ่านว่าคอรอโอกอครก ครกอ่านว่าคอรอโอกอครก ต่อไปเด็กๆดูหน้าที่21นะคะแล้วอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ โต๊ะกลมล้มลง น้องโก๊ะช่วยยก ก้มโค้งดงดก ยกโต๊ะขึ้นตรง อีกครั้งหนึ่งนะคะ โต๊ะกลมล้มลง น้องโก๊ะช่วยยก ก้มโค้งดงดก ยกโต๊ะขึ้นตรง
เด็กๆรู้จักสระโอกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืม อ่าน หนังสืออ่านคล่องท่องเก่งนะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง แล้วเด็กๆก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดู เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ โรค โควิดยังไม่หมดจากเราไปนะคะ เด็กๆออกนอกบ้านเด็กต้องสวมแมสทุกครั้งแล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะ อากาศหนาวเด็กๆก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ